สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องพี่ชมเลิฟแฮนด์เมดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมก็จะมาทำงาน DIY ง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้ด้วย2มือของเราเองอีกแล้วจ้า เห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่แล้วทายออกไหมว่าพี่ชมจะพาทำอะไรแท้แด นี่เลยจ้า น้องกุหลาบช่อจิ๋วนะคะ น่ารักไหมคะตะมุตะมิมากเลย ใช้เป็นชิ้นงานตกแต่งนะคะ ได้หลายชิ้นงานเลยตามสะดวกเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเอาไปติดกับชิ้นงานอะไร นี่เลยถักไม่ยากเลยค่ะทุกคน นี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เข็มโครเชต์นะคะ เข็มโครเชต์ที่พี่ชมใช้ก็จะมีขนาด 1.6 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ไหมพรมที่พี่ชมใช้ก็เป็นไหมเส้นเล็กค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ขนาด 4 PLY ก็ได้นะคะ พี่ชมใช้2สีก็คือสีเขียวใช้ทำตัวกลีบดอกแล้วก็สีอิฐนะคะ ใช้ทำเป็นตัวดอกกุหลาบนะ ซึ่งพี่ชมจะแบ่งขั้นตอนการทำออกเป็น3ขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกจะเป็นการถักช่อดอกกุหลาบ แล้วก็ขั้นตอนที่2การถักกลีบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการเข้าช่อ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะว่าทำยังไงบ้าง โอเค ในขั้นตอนที่1ก็จะเป็นการถักตัวดอกกุหลาบนะคะ ในแถวที่1ให้เพื่อนๆถักโซ่ทั้งหมด21โซ่นะคะ ถักโซ่ทั้งหมด21โซ่นะ เมื่อเราถักได้โซ่ครบทั้งหมด21หลักแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราถักโซ่2ขึ้นมาต่อจากโซ่21นะคะ แล้วถัก F1 ในหลักถัดไปค่ะ F1 ในหลักถัดไปนะคะ จิ้มลงมาตรงที่ F ตรงหลักถัดไปนะ ค่ะ แล้วให้เราถัก F1 อีก2ครั้งในหลักถัดไปนะคะ F1 อีก2ครั้งในหลักถัดไปค่ะ ทำแบบนี้2ชุดนะคะ พอได้ชุดนี้แล้วก็ F1 ในหลักถัดไปค่ะ F1 ในหลักถัดไป แล้วก็ F1 อีก2ครั้งในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ ถัก F1 อีก1ครั้งในหลักถัดไปค่ะ พอได้ F1 แล้วนะคะ ให้เราปิดด้วยโซ่2นะคะ ปิดด้วยโซ่2ในหลักถัดไปนะคะ นี่ ค่ะ จากนั้นในแถวที่3ก็ให้เราเริ่มถักจากหลักเดิมที่ใช้โซ่2ปิดนะ เราก็ถักโซ่2ขึ้นมาแล้วก็ถักหลักถัดไปในรูปแบบเดียวกับแถวที่2ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูในส่วนของแถวที่4นะคะ ก็ให้เริ่มถักโซ่2จาก โซ่2ที่ปิดลงหลักเดิมนะคะ จากนั้นในหลักถัดไปให้เราถัก F1 1 ครั้งค่ะ พอได้ F1 1 ครั้งแล้วในหลักถัดไปให้เราถัก F1 2 ครั้งนะคะ ในหลักเดิมนะ ทีนี้อีก5หลักถัดไปนะคะ ให้เราถัก F1 ลงทุกหลักนะคะ F1 ลงทุกหลักหลักละ 1F นะคะ ก็จะเป็น5หลักนะคะ ถักไปจน สิ้นสุด5หลักแล้วทีนี้เราก็ถักโซ่2ปิดนะคะ ถักโซ่2ปิดในหลักสุดท้ายนะ นี้เราก็จะได้ตัวดอกกุหลาบนะคะ ก็แบ่งออกมาเป็น3กลีบนะใหญ่ๆนะ ทีนี้เราก็จะทำการม้วนนะคะ ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้ให้ได้ลักษณะรูปร่างเหมือนดอกกุหลาบนะคะ ก็คือการเป็นช่อดอกนะ นี่เราก็ จะ ได้ดอกกุหลาบมาแล้วค่ะ ในส่วนของดอกกุหลาบก็ทำประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราจะมาถักตัวกลีบใบนะคะ ก็ใช้ไหมสีเขียวนะ โดยแถวที่1ให้เราถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมด10โซ่นะคะ ถัดมาวนกลับนะ แล้วก็ถัก F1 ค่ะ จำนวน8หลักนะคะ ถัก F1 จำนวน8หลัก แล้วก็หลักสุดท้ายปิดด้วย C ค่ะ นี่เลยก็ถัก F กลับไปทุกหลักเรื่อยๆนะคะ จนครบ8หลักนะ พอครบ8หลักแล้วหลักสุดท้ายเราก็ C ปิดชิ้นงานได้เลยค่ะ ก็จะได้กลีบใบไม้ เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก 1ชิ้นงานนะ ในช่อกุหลาบอันนี้พี่ชมก็จะใช้ดอกกุหลาบจำนวน3ดอกนะคะ แล้วก็ทำกลีบดอกทั้งหมด4กลีบนะคะ เพื่อใช้ในการจัดช่อ1ช่อนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่3แล้วนะคะ ในขั้นตอนที่3นี้พี่ชมก็จะเข้าช่อกุหลาบนะคะ เมื่อเราได้กุหลาบครบทั้ง3ดอกแล้วก็กลีบใบครบ4ใบแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะนำมาเข้าช่อกันนะ ถ้าใครไม่มีกาวร้อนนะคะ ก็สามารถใช้เข็มกับตัวไหมพรมที่เราใช้ถักนะคะ เย็บติดกันได้เลยนะ อันนี้พี่ชมเอาความสะดวกนะ ก็เลยใช้กาวร้อนนะคะ ในการติดตัวดอกกุหลาบแล้วก็ใบเข้าด้วยกันนะ นี่เราก็ม้วนเป็นวงกลมนะคะ ม้วนตัวดอกเป็นวงกลม ก็ใช้กาวร้อนติด ถ้าใครไม่มีก็อย่างที่พี่ชมบอกนะ ก็สามารถ ใช้เข็มกับตัวไหมที่เราถักนะคะ เย็บติดกันได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม พี่ชมบอกแล้วว่าทุกคนสามารถทำตามพี่ชมได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วเราก็ได้น้องช่อกุหลาบจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้มาเรียบร้อย จะใช้ตกแต่งชิ้นงานตามความพึงพอใจของเราเลยนะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้พี่ชมก็ลาไปแล้วนะ EP หน้าพี่ชมจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้ทำตามกันอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะ EP หน้าพบกันค่ะ EP นี้บ๊ายบาย